นี่ฉันจะพูดในแนวความคิดของฉันนะคือเด็กที่ ถูกสอนมา <laughs> ก็คือถูกสอนมาบางอย่าง ถูกสอนเลยแหละเพราะฉันรู้ว่าฉันสามารถจบที่ไหนก็ได้ถ้าฉันไม่ได้ยินด้วยแล้วก็โดนบังคับภารกิจด้วย แน่ใจเพราะว่าทรมานถึงต้องออกมาทำงานทำนู่นทำนี่เหมือนกับว่าเราทรมานเราไม่ไหวแล้วอะเพราะนั้นที่จะยึดบ้าง <laughs> ยึดแผ่นดินเขาไม่ได้ไง เพราะเมื่อไหร่ที่เราทำสันดานไม่ดีไง ไม่จริงๆแล้ว ใครก็รู้สันดานประเทศไทยนะถามว่าจะทำเหมือนเขาทำได้ไหมจะทำทำไมวะเรือรบต้องดูชัยภูมิไหมชัยภูมิอย่างเช่นประเทศไทยเราเนี่ยจะมีสิงคโปร์กันทีนี้ถ้าเราจะตายปั๊บสิงคโปร์ไงทีนี้ถ้าคือมึงจะให้สิงคโปร์รับก่อนไม่ใช่หรอกสิงคโปร์ถึงต้องทำให้ตัวเองเป็นจุดเด่นทางด้านศูนย์กลางการศึกษาถ้าไปทำให้ตัวเองเป็นศูนย์กลางทางด้านเศรษฐกิจปั๊บชิปหายเลยทีนี้ต้องศูนย์กลางทางเศรษฐกิจให้ใหญ่รวมตัวให้ใหญ่เท่ากับสหรัฐทีนี้สหรัฐเห็นเราเป็นยังไงบ้าง ก็ไม่เป็นอะไรอะถ้าในความคิดของคิงควีนก็คือเกมเศรษฐีนั่นแหละ ใช่ปะ ก็คืออย่าทำให้เฟ้อก็อย่าผลิตเพิ่มอย่าผลิตเงินเยอะให้บริหารจัดการจากสิ่งที่เป็นอยู่ก็ไม่เฟ้อแหละ ถูกป่ะนี่กูก็ต้องขูดรีดภาษีพวกมึงมาจ่ายเงินเดือนลูกน้อง <laughs> ดีว่ะ ดีดิกูจะหาเงินสร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค <laughs> กูเล่นมาแล้วตอนแรกยังไม่มีการนะพอฉันเล่นปั๊บไม่ก็ปรับเลยเว้ยฉันว่ามันเป็นเกมที่น่าเบื่อเว้ยเล่นได้แป๊บเดียวแต่ฉันชอบเล่นเกมเศรษฐีเป็นกล่องกระดาษเป็นนี่ฉันจะบอกถ้าแกอยากทำธุรกิจนะให้แกสร้างเกมที่อันนี้เป็นธุรกิจที่ยังไม่ค่อยมีใครทำเว้ยแต่ยังไม่มีตลาดเปิดมาขายตามห้างสรรพสินค้านี่เดอะมอลล์มีเลยเดอะมอลล์มันที่ฉลาดมากเอาพวกเกมกระดานพวกนั้นมาขายเว้ยจะมีทุกอย่างแต่ไม่มีอะไรหรอกบ้าแต่ฉันเอาใครไม่มีอะไรบ้าง ไม่มีม่านไม่มีม่านแบบเนี้ยเป็นร้านมาขายไม่มีม่านต้องมีม่านนะให้ตัดแบบว่าไม่ต้องแพงมากต้องมีม่านต้องมีโต๊ะ แบบว่า พลาสติกอย่างเงี้ยมาเซลล์ขายให้เหมือนกับวัสันอันนี้แกยังขาดและที่ อีออนอะมียาสระผมแบบ refill เติมแล้วนะแต่กินอย่างธรรมดาแต่ฉันรู้ไง99 บาทแล้วฉันก็มานั่งคิดว่าแล้วอะไรที่เดอะมอลล์ไม่มีอะไรที่เดอะมอลล์ไม่มีอะไรที่เดอะมอลล์ไม่มีที่ฉันต้องไปแน่ๆทีโน่มีที่เดอะมอลล์แน่นอนแต่แม็กวาลูมาร์ทไม่มีฉันเลยต้องไปเดอะมอลล์ฉันจริงๆช็อปอยากช็อปแม็กวาลูมาร์ทมา เพราะมันไกลบ้านเนี่ยเดินไม่กี่ก้าวก็ถึงแล้วว่ะแป๊บเดียวก็ถึงแล้วฉันต้องไปเดอะมอลล์ ต้องไปโอนตังค์ด้วยไงค่าอาหารหมาไม่บ้านฉันน่ะเลี้ยงแมวแต่ว่าพอดีหมามันเป็นขี้ลงขี้เรือนเนี่ยของถูกๆโยนให้มันไม่เสียดายพูดตรงๆเลยเพราะเราไม่ได้รักจะไป โทรให้เขาแจ้งเหมือนกับว่ามาจับคือหมามันก็อยากอยู่สงบบางทีมันไปอยู่ในกรงมันก็ทรมานถ้ามันอยู่แบบนั้นแล้วสบายกว่าถ้ามันอยู่กลางแดดกลางถนนกลัวรถจะชนแบบนี้ค่อยโทรจะดีกว่าเพราะแบบนี้มีคนเลี้ยงมีคนเอื้ออาทรมันไงแล้วมันเป็นหมาที่แบบว่า พูดตรงๆนะมันเหมือนแบบว่า เรียกว่าหาแบบว่ามีหัวใจไว้ดำเนินชีวิตอะแบบร่างกายคือแบบว่า ดำเนินชีวิตไม่ได้แล้วอะ คือมันจะนอนนิ่งๆแล้วแบบมันคงคันจนแบบว่าไม่รู้สึกแล้วมั้ง ไม่รู้แต่ฉันรู้ว่าฉันอ่านใจใช่ปะฉันรู้ว่าสัตว์กระพริบตาจะแต่ฉันไม่รู้ว่าทำไมแต่ฉันรู้ว่า อ่านใจทรมานไงแต่ฉันเลือกได้ไงฉันเลือกที่จะอยู่แบบคนสบายๆได้แต่สัตว์ทำไม่ได้ไงทีนี้ถ้าสัตว์ทรมานอ่านใจก็คือตายวนเวียนวนเวียนอย่างเงี้ยมีสิทธิ์เป็นไปได้นะ แต่ฉันไม่รู้แกช่วย ไปเช็คที่ไอหัวใจไอแบบว่าการเต้นอะไรแบบนี้ดิฉันไม่ได้เวอร์นะลองไปเช็คอะไรแบบว่าหัวใจการเต้นเนี่ยมันจะผิดปกตินะสัตว์อะเวลาอ่านใจคือมันจะเหมือนแบบว่าจะขาดใจตายแกลองไปเช็คดูว่าระบบร่างกายมันแบบว่าปกติเหมือนคนไหมแบบว่าปกติถ้ามันไม่ปกติเหมือนคนแบบว่ามีเหมือนกับว่า เต้นเต้นลงลงหยุดหยุดขึ้นขึ้นแบบว่าฮุบฮุบฮุบภาพฮุบภาพฮุบภาพแบบว่าผิดปกติอะแบบนั้นอะคือมันน่าจะใช้วิธีอ่านใจอะที่นี้คือถ้าอ่านใจคือมีความรู้สึกไหมก็กูก็มีความรู้สึกแต่เลือกไม่ได้ไงทรมานอย่างเช่นแต่กูมีบุญนะกูสร้างบุญได้นะอย่างเช่น เหมือนที่กูทำเนี่ยกูทำแต่สิ่งที่กูดีจริงๆแล้วกูไม่ได้ชอบพวกมึงแต่กูรู้ว่ามีคนบางกลุ่มอะที่ไม่มีตังค์ไง ทีนี้กูก็สงสารไม่เชิงไม่มีตังค์สงสารหรอก ถ้าพูดว่าไม่มีตังค์อะเกลียดถ้าพูดแบบว่าตอแหลดัดจริตจริงๆนี่แหมใครๆก็รู้ อย่ามาอ้างเลยดีกว่าถ้าบอกว่าไม่ให้ดูถูกไม่ใช่หรอก อะไรวะพอดีเพื่อนกูบอกจบพาณิชย์มาเงินเดือน 15,000 กูไม่ได้ว่าอะไรแต่พี่กูจบศรีปทุมปริญญาตรีไงเพิ่งนี่ทำมาตั้งกี่เดือนแล้วเพิ่งจะขึ้นมา 18,000 เองควาย